ย้อนความหลัง ลูกไส้กกคูณหน้า ลูกไส้หล้าคูณหลัง จากพระเอกแสงสุรีย์ ศรีวรมย์ ม่วนๆ ครับ
ดังโพดบ่ครับ พอดีบ่ดัง จากย้อนขึ้นไป โอ้ เป็น 30 กว่าปีแล้วครับ บทนี้ที่สร้างชื่อให้แสงสุรีย์นี่คือบทคำหอมครับ เป็นน้องของว่าแล้วเป็นโกง นี่เป็นน้องเป็นตัวโศก
ครับผม
โอ้ย คำหอมเท้า
กราบเจริญสุขสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาปู่ย่าตายายผู้หญิงผู้ชายทอมและกระเทยสู่ผู้สู่คนด้วยความรักและเคารพครับ รายงานตัวครับ ผมนายโจศักดิ์ใจดี คนผิวขาวยาวใหญ่ไว้มันสูงชะรุดตูดบาน หัวล้านและเซ็กซี่ กราบคารวะพี่น้อง มิตรหมอแคนแฟนหมอลำสู่ผู้สู่คนแฟนคลับของพ่อซุปเปอร์ยาวบ่าวโจศักดิ์ ชาแนล พี่น้องนะครับ มื้อนี้บ่าวโจศักดิ์นะครับบ่ได้อยู่กับคุณพ่อซุปเปอร์ยาว ผู้ลางคนเหลียวมาบัดสิว่า เอ้า อีพ่อซุปเปอร์ยาวเพิ่นไปทุบหน้ามาใหม่บ่ บัดสิว่าคือเป็นสีปากแดงๆ บัดสิว่า <laughs> บ่แม่นพี่น้องนะครับ นั่งอยู่ข้างบ่าวโจศักดิ์นี่บ่แม่นพ่อซุปเปอร์ยาวนะครับ ท่านผู้นี้คือพระเอกใหญ่ครับผมพี่น้อง พระเอกรุ่นใหญ่ แสงสุรีย์ ศรีวรมย์ครับผม เจริญสุขสวัสดีครับ นะครับผม หรือว่าอแสง หรือว่าพ่อแสง หรือว่าพี่แสง หรือว่าผู้ลางคนสิเอิ้นน้องแสงก็ได้เนาะ
ใช่ครับ
<laughs> เอกลักษณ์ของเพิ่นครับผม หน้าคมอมยิ้มครับ เพิ่นผู้นี้นะครับ สิบ่เห็นแข้วเพิ่นมักง่ายเด้อพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นสิเน้นเอกลักษณ์ส่วนตัวก็คือหน้าคมอมยิ้มเป็นเอกลักษณ์ของเพิ่น อันนี้เพิ่นบ่ได้ตั้งเอาดอก ผมตั้งให้ว่าหั่นละ <laughs> เพิ่นบอกว่าคันเพิ่นอมยิ้มนี่บ่มีผู้ใดงามทอว่าซั่นเพิ่นว่า เอ้า นะครับผม มื้อนี้เฮาสิมาถามนะครับ ถึงประวัติความเป็นความมาอยู่ในวงการแวดวงหมอลำนะครับ พี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงก็คงสิฮู้จักกันดี ในนามพระเอกแสงสุรีย์ ศรีวรมย์ครับ เป็นพระเอกใหญ่ เป็นพระเอกนะครับ ที่โด่งดังในยุคนั้นครับผม ยุคใดเดี๋ยวให้เล่าสู่ฟังครับ กับหมอลำทางเมืองอุดรครับ นั่นก็คือหมอลำคณะนกยูงทองนะครับ ยุคนั้น อุ้ย รุ่งเรืองแฮงนะครับผม พี่น้องผู้ใดบ่ได้เห็นพระเอกแสงสุรีย์นี่คงจะบ่มีดอกคิดว่านะครับผม ผู้ใดจำได้ก็ทักทายเข้ามาเด้อกันเด้อครับผมพี่น้อง เอาบาดนี้สิถามเด้อครับบาดนี้
ครับ ถามได้ครับ
ขออนุญาตเอิ้น สิให้เอิ้นพ่อ เอิ้นพี่ เอิ้นน้อง หรือเอิ้นอาจารย์
บัดเอิ้นอาจารย์ก็เอิ้นแสงสุรีย์ธรรมดาครับ มันอยากอายเจ้าของ
ขออนุญาตเอิ้นพระเอกแสงสุรีเนาะนะครับผมพระเอกแสงสุรีศรีวรมครับเอาเริ่มแรกนะครับ
ครับ
ก้าวเข้ามาสู่วงการหมอลองหมอลำ นะครับเริ่มแรกค้นพบเจ้าของว่ามักในเส้นทางศิลปินมักอาชีพศิลปินนี่ตอนใดเริ่มจากมาเป็นพระเอกนกยุงทองเลยบ่ครับหรือว่าเริ่มมาจากไสครับ
เริ่มแรกๆอยู่บ้านตั้งหมอลำหน่อยคณะหนึ่งแต่ก่อนจะเป็นลำเพลินครับอันนี้ กระจ้างคนคนนั้นมาสอนเพิ่นเป็นนางเอกเก่านกยุงทองสมัยเป็นลำเพลินครับ
โอ้ครับ
สมัยเป็นไอเรียนว่าเวสสันดรชาดกณตอนนั้น
พูดอ่ะ
เพิ่นใส่ชื่อว่า จีราพรชัยลักษณ์
ครับผู้เพิ่นมาสอน
แม่นครับวันนี้เพิ่นเห็นปุ๊บเพิ่นเลยเอาผมไปอุดร
โอ้ ย ครับ
ไปกล่าวเขาตอนนั้นลำบ่ทันถือแค้นดอกณตอนนั้น
เริ่มไหมหัดไหม
แม่นครับ
ครับ
วันนี้ก็ลำเพลินอยู่พักหนึ่ง วันนี้ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นไอ้ ลำขอนแก่นครับ
เริ่มแรกคือลำเพลิน
ครับ
เรียนลำเพลินก่อนพอตั้งแต่ไปอุดรเพิ่นพาไปก็จังค่อยมาเรียนเป็นลำขอนแก่น
แม่นครับ ครับ แล้วผมก็หายไปพักหนึ่งหายไปณตอนนั้นด้วยพ่อกับแม่ว่าอย่างไรไปว่ายโสอุดรมันไกล
ครับ
วันนี้เพิ่นก็เลยหายไปเพิ่นก็ดังขึ้นดังขึ้นก็เลยตอนนั้นน่ะไหมไทยสู้มือนี่ครับ
ครับ
เป็นพระเอกให้เพิ่นแล้วครบสัญญา3 ปี ตอนนั้นเพิ่นใส่ชื่อว่า มนชัยรักษาชาติ
ซื้อมนต์ชัยนี่คือซื้อของโอ้ซื้อของพระเอกไงไหมไทยเฮาเนี่ย
ไหมไทยครับ ไหมไทยออกแล้ววันนี้เพิ่นก็เลยว่าเออ เอาคนคนนี้มาแทนไหมไทยนะตอนนั้นครับเพิ่นก็ฝึกเอา
อ๋อคือตอนนั้นพระเอกไงไหมไทยเฮาเนี่ยไอ้ไหมเฮาเนี่ย
บัตรสัญญาเพิ่นออกครับ
เพิ่นเบิดสัญญาเพิ่นก็เลย
ครับ
แยกย้ายไปเติบโตครับผมเปลี่ยนวงมาต่อไป
ครับครับ
บานนี้ก็เลยเป็นโอกาสของพระเอกแสงวลีโอ้แสงสุรี
โอกาสครับ ครับ ผมเรียนล่อมขอนแก่นอยู่2 เดือนครับท่องได้3
ครับ
เรื่อง
บุ้ย
สตาร์ทปีแรกปี3 4งานก็ยาวเหยียดเลยครับ
โอ
งาน้ก็เป็นใส่สโลแกนของนกยูงทองเลย
ครับผม
ครับ
ก็เป็นโลโก้เลยพระเอกแสงสุรีศรีวรมนกยุงทองเลย
ครับ ครับครับ
เรื่องแรกที่ล่ำคือเรื่องหยังครับ
บันทึกกับเพิ่นแรกๆลูกเคยกินข้าวไม่เท่ากินเกลือครับ
ยังจื้อก่อนล่ำได้ยักน้อยบ่เปิดฉากพระเอกก่อนนั้นหรือว่าก่อนได้ก็ได้ในเรื่องนั้น
ในเรื่องนั้นผมสิจำไม่ได้แล้วครับ
จำไม่ได้แล้ว
แม่นครับมันโดนหลาย
เรื่องใดจำได้ที่บัดนี้เรื่องใดที่เฮ็ดให้ดังเปรี้ยงปังเลยคนหูจักคัก
เรื่อง ที่คนรู้จักผมคักๆนี่บ่แม่นเรื่องที่ผมอัดแต่ว่าเป็นเรื่องของคนอัดไปก่อนแล้ว
ครับ
ลูกชายกบคุณหน้าลูกชายหลาคุณหลัง
คือเฮาไปนำกวนเพิ่น
ครับไปสวมบทนี้แล้วก็เลยเกิดจากบทนี้ครับ
เอาครับไปรับบทนี้แทนเพิ่นเป็นพระเอกแทนเพิ่น
ครับ ครับ
ลูกไส้กกคุ้นหนาลูกไส้ลาคุ้นหลัง
คุณหน้าลูกชายหลาคุณหลัง ครับ
เอาจักหน่อยให้พี่น้องเฮาฟังล้ำลึกความหลังความจำได้ เปิดแค้นใส่น้ำติ
ความจึงว่าจางครับ
เอาจางนี่ใส่แค้นดิบ่ได้ใส่น้ำปลาดิ
กันจะคำนี้ใส่แก้นมันก็พอฟังได้ครับ
โอ้พี่น้องคือขันจางหมอลำนี่บ่ต้องใส่เกลือบ่ต้องใส่น้ำปลาหรือปลาร้าขันจางหมอลำนี่ต้องใส่แค้นเอาลองเบิ่งครับผมเดี๋ยวให้พระเอกแสงสุรีเฮาหาเสียงแค้นกัน ฟังนะครับย้อนความหลัง ลูกไส้กกคุ้นหน้าลูกไส้หลาคุ้นหลังจากพระเอกแสงสุรีศรีวรมม่วนๆครับ
ดังโพดบ่ครับ พอดีบ่ดัง จากย้อนขึ้นไปโอ้มัน30กว่าปีแล้วครับบทนี้ที่สร้างชื่อให้แสงสุรีนี่คือบทคำหอมครับ เป็นน้องของ ว่าแล้วเป็นโกงนี่เป็นน้องเป็นตัวโศก
ครับผม
โอ้ยคำหอมเท้า พอเขาได้หูเรื่อง ได้ยินเสียงพ่อแม่เว้าคันดังเข้าใส่หู ความเปลี่ยนมาได้อ่านหู รู้เรื่องคดีการแต่ว่าเป็นคนหารสิเลือนขั้นจำไว้ แต่ว่าทางความไหนมาสงสารควายตู กะตันอยู่ เคยเลี้ยงลำ บาดถึงไห้นาทำแม่ละฝนตกป่าห้องบ่เคยป้องสิลวงไถ อายุการผ่านใดขั้น10 กว่าปีไป ข้าหมอมเป็นคนจูงสิขี่หลังไปเลี้ยง ตกถึงยามซึมเศร้าง่อยเหงา พอมีกู เหลียวเห็นควายแม่ตู้เล็มหญ้าก็อุ่นใจเด้นอ บัดนี้ภาพอไทยสิขายส่งโรงสัตว์คำหอมเคยจูงพัดสิเป่าแปะแรงเศร้า โอ้ยเดน้อง ปัญหาถึงยามเก่า ฝนตกมาฟ้าลั่น บาดไทยหน้าหุดดันบ่มีตู้สิเพิงไผ่พ่อเอ้ย อีกอันหนึ่งท่านบ่ขายกับบ่ใด เงินสิส่งบ่มีพอ งอมาถึงอนาคตพี่ชายคนโตน ยังก็มาถึงสนขั้นตอนปลายน้ออายสวง ข้าหมอมเอ๋ยน้ำตาดินไหลหัวตาเหลียวมองเบิ่งตู บ่ทันหู อยู่หลังเฮือน นี่โน นี่ครับก่อนอยู่สร้างซื้อครับ
ปรบมือสวดสวดพี่น้อง
ขอบคุณครับยังจำได้คือเก่า
ยังจำได้คือเก่ามองสีลงเนี่ยพี่น้องเอกลักษณ์ของเพิ่นนี่ลีครับนี่นอ เอานะครับผมนี่คือฟื้นความหลัง
แม่นครับ
ความเก่าข้างตั้งแต่พระเอกแสงสุรีเพิ่นไปล่ำเป็นพระเอกอยู่คณะนกยุงทอง ซึ่งปัจจุบันนี้คณะนกยุงทองเฮากะเพิ่นยังดำเนินงานต่ออยู่บ่ครับ
ถือว่าเดี๋ยวนี้ปิดกิจการล่มสลายไปแล้วครับ ไปตามกาลเวลาครับ
ครับผมคือรุ่นนั่นพระเอกนางเอกรุ่นนั่นสมาชิกรุ่นนั่นก็แยกย้ายกันไปประกอบสมาอาชีพไผมัน
แม่นครับ แม่น
แล้วตอนนี้พระเอกแสงสุรีเฮาครับผมมื้อนี้คิดว่าจังไดคือฉีดคิ้วแต่งหน้าแต่งตา
โอ้มื้อนี้ณฤดูกาลนี้มาประจำหนูพานวิเศษศิลป์โดยเอิ้นปทุมราชครับ
หนูพานวิเศษนิวเจียนเฮาเนี่ย
แม่นครับผม อยู่เพิ่นย้ายสำนักงานมาอยู่อำเภอปทุมราช จังหวัดร้อยเอ็ด
ครับ
เดี๋ยวนี้มาสังกัดอยู่นี่ มาสอนลูกสอนเต้าอยู่วงหนูพานวิเศษศิลป์นิวเจนใหม่ครับ
โอ้
มื้อนี้ถ่ายโปสเตอร์ครับผม
โอ้ สัมพ่อได้แต่งหน้าแต่งตา
บ่ทันได้ล้างหน้าอยู่ครับ
โอ้ นะครับ อันนี้คือไทยมื้อนี้เป็นมื้อร่วมตัวกันสมาชิกใหม่สมาชิกเก่า
ครับ ครับ
ของหนูพานวิเศษศิลป์ร่วมกันมาเป็นหนูพานวิเศษศิลป์นิวเจน
ครับ
ซึ่งนำโดยหัวหน้าเบิ้ล ปทุมราช
แม่นครับ
มาบริหารจัดการดูแลการแสดงอย่างต่างๆ
ครับเปลี่ยนรูปแบบใหม่เบิดล่ะครับ
มื้อนี้ก็เลย เปลี่ยนรูปแบบใหม่เบิดมีหยังใหม่แน่
ครับ
มีหยังใหม่แน่
ใหม่ เล่นเรื่องใหม่ เวทีใหม่ เครื่องเสียงใหม่ชุดแดนเซอร์ใหม่
ว้าว
ชุดหมอลำใหม่หมดเลย เก่าแต่แสงสุรีผู้เดียวครับ
<laughs> เก่าแต่แสงสุรีผู้เดียว <laughs> เก่าคุณภาพพี่น้อง เก่าคุณภาพ บัดนี้นี่พระเอกแสงสุรีบ้านเกิดเมืองนอนอยู่ไสครับปัจจุบัน
บ้านเกิดผมอยู่บ้านหนองลาดควาย ตำบลดู่ลาด อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธรครับ เป็นคนยโส
เป็นคนยโสธร
บ้านใกล้ๆ กับบ้านไผ่พงศธร
โอ้ บ้านใกล้ๆ กับ
ครับ
บ้านบ่าวไผ่พงศธรเอ้า
แม่นครับ
สัมพ่อแม่นล่ะแม่เนาะ แต่พ่อมันเป็นเสียงดีเสียงม่วนก็ดอพี่น้อง คนทางไอ้คนทางกุดชุม ทางยโสธรทางเลิง
ครับ
ทางทรายมูล ทางอำนาจอุบล มีแต่คนเสียงดีๆ พี่น้อง โอ้ย นะครับ เอา จังใดกะฝากผลงานของพระเอกแสงสุรี ศรีวรมย์ ปีนี้ในนามหนูพานวิเศษศิลป์นิวเจนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ คอยติดตามผลงานให้กำลังแรงเชียร์แรงใจ โดยการบริหารงานโดยซูเปอร์สตาร์เมืองไทย นั่นก็คือเบิ้ล ปทุมราช รูปแบบปีนี้สิออกมาเป็นแบบใด คอยติดตามฝากผลงาน
แม่นครับ สองว่าไอ้ล้ำสมัยกว่าเก่าครับผม ที่รูปแบบเก่าที่พี่น้องเขาเห็นหนูพานตะกี้ก็สิบ่มีแล้วครับ สิมีแต่ว่ากลิ่นอายหมอลำยังเหลืออยู่
เป็นการผสมผสาน
แม่นครับ
ระหว่างกลิ่นอายหมอลำสมัยเก่า
ครับ
แล้วก็เอามาผสมกันกับสมัยใหม่ ว่ามันสิแมทช์กันได้ส่ำใดนะครับ
ครับ
มันสิบาลานซ์กันได้ส่ำใด พาดคือใส่คำทันสมัยแท้
แม่น เฮาคนทันสมัยนะครับ
เอานะครับ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ นะครับ พี่น้องผู้เข้ามารับชมนะครับผม หาผู้ใดนะครับ อยากจะได้คุณพ่อแสงสุรี โอ้ คุณพ่อพะนะ เออ เป็นพ่อ ต้องเป็นพ่อเลยเนาะเพราะว่ามาสอนลูกสอนเต้าอยู่นี่
แม่น
เอาเข้ามาพุ่นพระเอกพี่น้องนะครับ สันติชัย พจนานะครับ อันนี้บ่ได้เชิญเด้อพี่น้อง แล่นพรวดพราดเข้ามาโลด
เขาเรียกว่า บส บัตรเสือก
แหงใจวายถูกแก้หัวหล่อน
เดี๋ยว มาหรอกก็มาซะเกิน อ๋อ บักหล่ามาจังได๋คือได้ใส่ชุดนี้มื้อนี้ลูก
อันมื้อนี้มาถ่ายโปสเตอร์ครับ สามสี่คาแรคเตอร์ครับ อันนี้
มาถ่ายโปสเตอร์ในนามของ
หนูพานวิเศษศิลป์ครับ
เอ้า เว้าอยู่นี่ บักหล่าสันติชัย พจนานี่ สุดยอดพระเอกลำซิ่งนี่
ครับ
ปีนี้มาเปลี่ยนรูปแบบ
ครับ
มาเปลี่ยนหมอลำหมู่
ครับ
ลำเรื่องต่อกลอนทำนองขอนแก่นประจำอยู่วงหนูพานวิเศษศิลป์นิวเจน
แม่นครับ
โอ้ย
ขอบคุณครับ
เอากะซั่นก็ฝากพี่น้องคอยติดตามเด้อนะครับ ถ่ายไปจักคาแรคเตอร์ลูกมื้อนี้
นี่คาแรคเตอร์ที่สองครับ
คาแรคเตอร์ที่สองแล้ว มื้อนี้สี่คาแรคเตอร์
สี่คาแรคเตอร์ครับ
มีหยังแน่
ชุดวัฒนธรรม ชุดนักร้อง แล้วก็ชุดเพชร แล้วก็ชุดนิวเจนครับ
โอ้ย อันใส่ชุดเพชรย่างอ้อมสำนักงานอยู่สองสามรอบสี่รอบแม่นบักหล่าบ่
แม่นครับ ไปหาเก็บเห็ดก่อน ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ ฝากพระเอกสันติชัย พจนา ในรูปแบบลำหมู่ลำเรื่องต่อกลอนทำนองขอนแก่น พร้อมโดยพระเอกแสงสุรี ศรีวรม และก็ลูกศิษย์เพิ่นพี่น้อง มาเบิ่งมาติดตามว่าลูกศิษย์ลูกหาที่พระเอกแสงสุรี ศรีวรม หรือว่าอาจารย์แสงสุรี ศรีวรม หรือว่าพ่อแสงสุรีนะครับ พี่แสงสุรี น้องแสงสุรี หยังกะแล้วแต่ผู้ใดสิเอิ้นนะครับ ผมยินดีเนาะ
ครับ
นะครับ มาเบิ่งผลผลิต หรือว่าเขาเอิ้นผลผลิตบ่ฮึ
แม่นครับ
ในการฝึกสอนของอาจารย์แสงสุรี ศรีวรมว่า ลูกศิษย์ลูกหาสิถ่ายทอดทำนองลำขอนแก่น ทำนองศิลป์การแสดงออกไปได้ดีส่ำใดนะครับ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนมาซอยนะครับ เป็นกำลังแรงใจให้หนูพานวิเศษศิลป์นิวเจน พร้อมด้วยอาจารย์แสงสุรี ศรีวรม และก็ทีมงานหนูพานวิเศษศิลป์สู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้นะครับ ลาพี่ลาน้องนะครับ กับพระเอกตลอดกาลครับ แสงสุรี ศรีวรมครับ เจริญสุข สวัสดีครับ